และทีนี้ก็ได้ยินแต่ว่านายตำรวจคนหนึ่งก็รถชนตาย อีกคนหนึ่งก็นอนไหลตาย อีกคนหนึ่งก็รถชนตายเหมือนกันนะจ้ะ3 คน ที่นี่ใครมาขอกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานก็ได้กันทั้งนั้น
ศาลแม่ฮันนี่สาวหมอลำเสียงกำมะหยี่แห่งแดนอีสาน เส้นทางสู่ถนนปรางกู่เส้นนี้ค่ะ เคยเป็นสถานที่ที่จบชีวิตนักร้องหญิงคนหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านแถวนี้ต่างเชื่อกันว่าเธอยังอยู่ 26 กุมภาพันธ์ 2535 วันแห่งความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการเพลงลูกทุ่งหมอลำ วันนั้นเวลาประมาณ 4:30 นักร้องสาวลูกทุ่งชื่อดังฮันนี่ศรีอีสาน หรือแม่พินสุพินเหมวิจิตรได้โดยสารรถปิกอัพทะเบียน 6 บใบไม้ 9619 มากับนักร้องชายที่ชื่อว่าสาครสอนรัก ที่เป็นคนขับรถ และนายสมานผู้จัดการค่ายเพลงและช่างแต่งหน้า เพื่อไปเอาของที่เธอลืมไว้ที่โรงแรมที่พัก รถปิกอัพวิ่งด้วยความเร็วสูง จนเมื่อมาถึงถนนเส้นสายศรีสะเกษอุบลราชธานีกิโลเมตรที่ 7 และ 8 ก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นที่ล้อหน้ายางรถระเบิดกระทันหันทำให้รถเกิดพลิกคว่ำทันที ร่างของนักร้องสาวและนายสาครได้ถูกกระแทกอย่างแรงจนกระเด็นออกมานอกรถค่ะ
มาถึงตรงนี้เสร็จ 4:30นี่แหละ รถมันก็เหมือนกับเบรกไม่อยู่อ่ะ รถมันก็เลยเป็น10 ตลบน่ะจะพลิกคว่ำแล้วรถคันนั้นก็มาชนกับเสาไฟฟ้า แล้วแม่ฮันนี่ก็กระเด็นลงมาจากรถ แม่ฮันนี่ก็เลยเสียชีวิตคาที่ แล้วหัวแม่ฮันนี่เนี่ยมันขาดไปครึ่งหนึ่งนะจ๊ะขาดไปเลยนะ
เพียงแค่คืนแรกที่เกิดอุบัติเหตุก็เกิดเรื่องราวความหลอนขึ้นทันทีค่ะ ผู้ที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับทรัพย์สินของแม่ฮันนี่ หรือได้เข้าไปล่วงเกินร่างของแม่ฮันนี่ตอนเสียชีวิต ต่างก็ได้พบเจอกับความเฮี้ยน พบกับอุบัติเหตุและเสียชีวิตไปหลายราย รวมถึงดาบตำรวจคนหนึ่งที่ได้ไปขโมยแหวนจากนิ้วแม่ฮันนี่ตอนไปตรวจร่างกาย โดยได้ทำการตัดนิ้วของแม่ฮันนี่เพื่อขโมยแหวน แล้วไปลงบันทึกคดีว่านิ้วขาด แล้วกรรมก็ทำงานค่ะ ผ่านไปไม่กี่วัน ดาบตำรวจคนนั้นก็เสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ
นายตำรวจ3 ท่านนี่แหละเพิ่นก็ขึ้นรถไปด้วยกับแม่ฮันนี่ล่ะ เพิ่นก็เลยคิดยังไงไม่รู้ก็มันมีแหวนมีอะไรของสำคัญกับแม่ฮันนี่นะเพิ่นก็เอาไปคนนึงก็ไปจับของลับแม่ฮันนี่นะไปแตะต้องของแม่ฮันนี่นะและทีนี้ก็ได้ยินแต่ว่านายตำรวจคนนึงก็รถชนตายอีกคนนึงก็นอนไหลตายอีกคนนึงก็รถชนตายเหมือนกันนะจ้ะ3 คน
ผู้คนที่สัญจรผ่านไปมาถ้าพูดจาลบหลู่ท้าทาย ก็จะได้พบเจอกับอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด สิ่งที่เป็นรางร้ายที่นายสมานได้มาเล่าให้ฟังทีหลังบอกว่า ก่อนหน้าที่จะเกิดอุบัติเหตุ 2-3 วัน ขณะที่กำลังเดินทางไปบนถนนศรีเชียงใหม่ บริเวณรอบข้างเป็นป่ารก แม่ฮันนี่และนายสาครค่ะ ได้เห็นผู้หญิงแก้ผ้ายืนอยู่กลางถนน แต่คนอื่นไม่มีใครเห็น นายสมานจึงคิดว่านั่นเป็นลางร้ายก่อนเกิดอุบัติเหตุ หลังเกิดอุบัติเหตุได้ไม่นานก็มีหมอทรงมานั่งทางในสื่อสารกับแม่ฮันนี่และบอกว่า แม่ไม่อยากไปไหน แม่จะอยู่ตรงนี้ตรงที่เสียชีวิต ชาวบ้านทั้ง3ตำบลก็ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยกันสร้างศาลนี้ขึ้นมา โดยมีหมอทรงเป็นผู้ทำพิธีตั้งศาลให้ แต่ศาลหลังแรกนั้นก็ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลาจึงได้มีการตั้งศาลใหม่ขึ้นทดแทนตามที่เห็นด้านหลัง
ก็จะว่าเห็นหรือไม่เห็นเราก็ไม่ว่าเนาะ แต่ตอนที่มาอยู่คนเดียวน่ะพี่ก็บอกว่าพี่ได้ยินเสียงกลองพี่ก็เอียงหูฟังมันก็เป็นเสียงกลองจริงก็ไม่มีใครมีแต่พี่อยู่คนเดียวมันเป็นศาลเก่าเขาอาจจะแบบเขาซ้อมน่ะพี่ว่าแม่ฮันนี่อาจจะซ้อมจ้ะอาจจะซ้อมพี่ว่าแม่ฮันนี่ต้องซ้อมออกไปออกงานแต่พี่ก็ได้ยินจริงๆ
ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานที่นี่มีความศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ ผู้คนในวงการบันเทิงหลายคนต่างให้ความเคารพและศรัทธามาหาแม่บ่อยมากๆค่ะ เพราะเมื่อมาขอพรของานก็ได้โด่งดังเป็นที่รู้จักอย่างเช่นทุกวันนี้ ทั้งพี่ไทยพี่บินบรรลือฤทธิ์พี่เท่งพี่โหน่งส่วนชาวบ้านก็มาขอพรขอโชคลาภกันบ่อยมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องงานเรื่องวงการบันเทิง และที่โด่งดังเป็นพิเศษคือเรื่องโชคลาภที่เขาว่ากันว่า ถ้าตั้งใจขอเดี๋ยวแม่ก็ให้
ที่นี่ใครมาขอกับแม่ฮันนี่ก็ได้กันทั้งนั้น มาขอด้านโชคลาภหน้าที่การงานธุรกิจค้าขายก็ได้กันทั้งนั้น
ได้นะ สอบกพ.สอบครู รับราชการต่างๆ เพราะว่าแม่เป็นที่พึ่งของทุกคนศิลปินต่างๆก็มาเยอะ จะมาแก้บนด้วยชุดไทยให้แม่ถวายชุดไทย อย่างหมอลำอะไรนะน้องอุ๋งอิงมาขอนะ ก็ได้โชคได้ลาภกันทุกคน
นับจากวันที่แม่ฮันนี่เสียชีวิตค่ะ ถ้าแม่ยังมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ ตอนนี้แม่จะมีสิริอายุรวม 54 ปีแล้วค่ะ วันนี้เรามาหาแม่ฮันนี่ถึงที่เราก็มีของโปรดของแม่ฮันนี่มาถวายให้แม่ฮันนี่ด้วยค่ะ
น้ำตาหล่นบนขอบเตียงพี่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจให้น้องนั้นไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น
หวังเพียงได้กำไรโอ้พอใจซ่อนเร้นเห็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอน เปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยสุดมองร้องไห้ในห้อง เป็นอาจิน เปิดเทปฟังปลอบใจข้ามมาไล่ยิงรินไฟทวินเขาจัง น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยน้ำตาไหลพังเต็มถ้วยเพราะ ไม่เขานั้นหันเบื่อเกิดมาจนบ่มีมองเกลือคือสั่นผู้นี้ รักว่ามีมองมนทนคมชมความรักตัวเข้าหายจอย
ไม่เคยจับได้เลขปิงปองแล้วก็เลข CMC เป็นเลขเดียวกันแบบนี้เลยค่ะ ใครอยากมาขอโชคขอลาภแม่ฮันนี่เองมาได้ที่ศาลแม่ฮันนี่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ และนี่ก็คือแนวทางในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 เลขผีบอก EP นี้สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ plus ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ
ใน เป็น